สบายดีไหมคะวันนี้นะคะมาสอนเกล้าผมทรงในตำนานทรงคลาสสิกค่ะคือทรงที่ทุกคนต้องทำให้ได้นะคะคือทรงกล้วยหอมนะคะทรงกล้วยหอมนะคะเป็นทรงที่ช่างต้องเริ่มเรียนก่อนเป็นทรงแรกนะคะทรงกล้วยหอมนี้นะคะเป็นทรงที่ดูแล้วคลาสสิก elegant คือดูแล้วหรูหราและทำได้ทุกงานเลยค่ะจะเป็นรับปริญญาก็ได้เจ้าสาวก็ได้และก็แอร์โฮสเตสนะคะของการบินไทยเนี่ยจะทำทรงนี้กันลูกค้ามาถึงแล้วเนี่ยนะคะ อย่างลูกค้าที่ว่าผมบางลูกค้าที่ว่าผมน้อยเนี่ยนะคะให้คุณทำการฉีดสเปรย์ที่โคนก่อนดูอาจารย์เลยค่ะเอาสเปรย์นะคะฉีดพรมที่โคน
ค่ะ
เพื่อให้ผมเนี่ยเกิดความสากขึ้นมา
Okay.
อย่างช่างสมัยก่อนเนี่ยจะสั่งให้ลูกค้างดสระผมประมาณห้าวันสามวันตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะคะให้คุณใช้เทคนิคนี้ค่ะคือการพรมสเปรย์เป็นสเปรย์ฉีดให้ผมแข็งตัวนะคะ
Wow.
นะคะมี
เราจะมาทำการไดร์ผมค่ะ
เพื่อให้สเปรย์นั้นอ่าแห้งใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ค่ะ ไดร์ผมเป็นการยกโคนค่ะ
อ๋อ
ยกโคนนะคะ เริ่มต้นทุกทรงเลยนะคะคือการ แสกผมครึ่งหน้าครึ่งหลัง
อ๋อ
แสกผมครึ่งหน้าครึ่งหลังโดยใช้ใบหูลูกค้าเป็นเกณฑ์
อ่านะคะ
นี่ค่ะแสกผมครึ่งหน้าครึ่งหลังโดยใช้หูลูกค้าเป็นเกณฑ์
ค่ะ จะเห็นเลยนะคะว่าเกือบทุกทรงเลยเนี่ยใช้เกณฑ์นี้นะคะ
ใช่ค่ะคือใช้หูลูกค้าเป็นเกณฑ์นะคะ
โอเคค่ะแล้วถ้าลูกค้าหูแหว่งล่ะคะอาจารย์
Okay.
หรือว่าหูขาด
ถ้า ถ้าลูกค้าหูแหว่งก็ใช้รูหูลูกค้าเป็นเกณฑ์ค่ะ
อ๋อค่ะยังมีรูอยู่ดีนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ นะคะครึ่งหน้าและครึ่งหลังต่อไปค่ะตั้งฐานนะคะโดยการยีผมช่อนี้ค่ะยีผม ทรงกล้วยหอมนี้นะคะเราต้องยีทั้งศีรษะเลยนะคะ การยีผมนะคะนี่ค่ะ ล็อกผมขึ้นมานะคะให้คุณใช้นิ้วนะคะล็อกผมขึ้นมาใช้ปลายของหวีนะคะเอาปลายหวีนะคะกดลงมาเบาๆค่ะ ทำอย่างแข็งแรงนะคะแต่ต้องไม่ ให้ลูกค้าเจ็บนะคะลูกค้าจะต้องรู้สึกว่าไม่เจ็บนะคะ
ค่ะ
คะ อย่าแบ่งผมให้หนาเกินไปแบ่งให้มีความกว้างประมาณหนึ่งเซนเท่านั้นจากนั้นค่ะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะล็อกผมแบบนี้
Okay.
ล็อกให้ผมแน่นแล้วใช้ปลายหวีเท่านั้นนะคะในการกดลงมากดมาที่โคนค่ะกดมาที่โคน
นะคะ
กดมาที่โคนเท่านั้นนะคะ หลังจากเรายีผมแล้วนะคะ ผมลูกค้าค่ะ จะเริ่มมีวอลลุ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
โอ้โหอาจารย์ เยอะมากเลย
เยอะขึ้นมาแล้วนะคะ จากผม
อาจารย์เล่นกลหรือเปล่าวันนี้เอาผมมาจากไหนคะ
จากผมบางๆนี่นะคะ ก็ดูหนาขึ้นไปเลยนะคะ ทุกอย่างเราทำได้ค่ะ ผมช่อหน้าก็ยีไปเลยค่ะ
ค่ะ
ยีรวมไปเลยค่ะ เพื่อความรวดเร็ว
อ๋อ
ใช้แว็กซ์นะคะ ยี่ห้อแกสบี้ค่ะ ยี่ห้อแกสบี้ดีที่สุดนะคะ เอาแบบรุ่นที่ว่าแข็งนะคะ แตะประมาณเม็ดข้าวโพด เม็ดข้าวโพดนะคะ จากนั้นค่ะ ลูบที่นิ้วคุณก่อน
Okay.
ลูบแว็กที่นิ้ว แล้วก็มาลูบที่หวีค่ะ ลูบที่หวี แว็กนะคะ จะช่วยให้ผมเนี่ยไม่ฟุ้ง ผมจะไม่ยุ่งเหยิงนะคะ เชิญชมการสางค่ะ อย่าลืมนะคะ ยกผมขึ้นก่อน แล้วก็สางจากโคนขึ้นมา
น้ำหนักล่ะคะอาจารย์น้ำหนักต้องแรงไหมคะ
ให้เบาที่สุด
เบาที่สุดนะคะให้ผมให้ผมด้านนอกดูเรียงเส้นนั่นเอง
ให้เบาที่สุด คุณต้องสางผมให้ไม่เห็นรอยยีค่ะ ให้รอยยีนี้หายไป ยีอันนี้นะคะ หวีซ้ำ ถ้าเกิดว่ายังมีผมเป็นปมอยู่ ให้ใช้หางหวีนะคะเกี่ยว
แฟบใช่ไหมคะอ๋อ
แล้วก็ดึงมาด้านหลังแบบแบบนี้ค่ะ หางหวีเกี่ยวเข้าไปแล้วดึงมา อ่า
ผมก็ยัง
ให้หวีตั้งฉากแบบนี้นะคะ ให้หวีแนบมา ให้หวีแนบมา
อ๋อ
แล้วมือค่ะ มือต้องโอบมาเรื่อยๆ โอบมาเรื่อยๆแบบนี้ เห็นไหมคะ หวีให้กลบรอยยีให้ได้มากที่สุดนะคะ หวีให้กลบรอยยีให้ได้มากที่สุด ถ้ามีความยุบจุดไหนยุบบุบอยู่ เอาหางหวีเลยค่ะ งัดขึ้นมา การฉีดสเปรย์
อ่าค่ะชมเลยค่ะ
ฉีดสเปรย์อย่าลืมนะคะ ให้ฉีดจากด้านหน้าไปด้านหลัง แบบนี้ค่ะ
เพราะไม่อย่างนั้นจะเข้าตาลูกค้าใช่ไหมคะอืม
ใช่ dry ให้ dry จากด้านหน้ามาด้านหลังเหมือนกัน อย่าได้อย่าอย่าได้ย้อนนะคะ ถ้าได้ย้อนให้ผมก็จะเยินนะคะ
ใช่ค่ะผมจะตีกลับ
ผมก็จะกระจุยนะคะ
อ่าเอาป้องเบาๆนะคะ
เราล็อกฐานนี้ไว้ก่อน เปิดกิ๊บห้ามเปิดกับปากนะจ๊ะ ให้เปิดกับเล็บมือคุณ กิ๊บตัวนี้นะคะ ให้คุณกลัดไขว้กันนะจ๊ะ เชิญชมค่ะ นี่ค่ะ
อืม
ให้กลัดไขว้กัน เป็นการล็อกกิ๊บนะคะ
ค่ะ
เป็นการล็อกกิ๊บ ให้กิ๊บมันไขว้กันแบบนี้ ก็มาเก็บด้านข้าง
ว้าว คือปาดมาเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ปาดเก็บมาเลย
ปัดเก็บมาเลยนะคะ แต่ตรงขอบมุมเนี่ยเราต้องทำให้มันกลืนกันด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ อ่า นะคะ
เบาๆนะจ๊ะ เป็นช่างมือต้องเบานะคะ เอาละค่ะ เชิญชมการเก็บตัวนี้นะคะ กัดกิ๊บทวนขึ้นไป ตรงกึ่งกลางผมพอดี
ให้เป็นแนวตั้งฉากเลยนะคะ ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ เวลากัดตัวต่อไปนะคะ ให้คุณกัดซ้อนนิดนึงค่ะ
อาจจะได้มีน้ำหนัก มีกำลังในการเอาผมอยู่นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ มันจะได้รวบผมให้อยู่
ถ้าเรากัดไม่อยู่นะคะ ผมหลุดค่ะ
ด้านบนนะคะ กัดทิ่มลงมา
เพื่อความแนบแน่นค่ะ
โอเค พรมสเปรย์ค่ะ เนื่องจากผมช่อนี้นะคะ เราจำเป็นจะต้องปาดไปรวมกับช่อด้านหลัง เราจึงต้องเก็บตรงนี้ก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก่อนทำด้านหลังเสร็จ คุณต้องเก็บด้านหน้านี้เลย อาจารย์จะยีนิดนึงค่ะ ให้เป็นวอลลุ่ม
Okay.
จากนั้นนะคะ สางผมเช่นเช่นเดียวกันค่ะ นะฮะ ถึงจะปาดมา ถ้าคุณไม่ล็อกไว้เนี่ยมันจะแบนทันที จากนั้นนะคะ หวีรวมมาค่ะ จันขอถามหน่อย ส่งหัวใจมาหรือยัง
อ่า
หัวใจส่งมาหรือยัง ตรงจุดนี้นะคะ ถ้าลูกค้าหูไม่ได้กางเนี่ยคุณก็เปิดหูได้ ถ้าลูกค้าหูกางนะคะ ก็ปาดปิดหูให้ลูกค้าด้วยนะจ๊ะ หูสำคัญนะคะ
อืม
ถ้าหูกางก็จะดูไม่สวยนะคะ
อืม
ยิ่งทำเจ้าสาวเนี่ยหูกางก็จะดูแล้วตลกนะ
นะคะ
เห็นไหมคะ หวี เส้นผมต้องเรียบ ลายผมต้องสวย เส้นผมต้องไม่ขรุขระนะคะ ลายผมต้องเรียบสวยเกิดความหรูหราขึ้นมาค่ะ หวีรวมมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะเริ่มทำการพับกล้วยหอมแล้วจ้ะ
อืม
อบมานะจ๊ะ เอานี่อบผมช่อช่อนี้มานะฮะ อบผมช่อนี้มา พรมสเปรย์บ้างค่ะ พรมสเปรย์บ้าง จากนั้นนะคะ ให้คุณใช้หางหวีเลยค่ะ หางหวีนะคะ ทาบมาแล้วตวัดช่อนี้ขึ้นไป
อืมค่ะ
ว้าว
ค่ะ
กิฟค่ะ กลัดสวนลง ให้เบานะจ๊ะ อย่าหนักมือ ถ้าหนักมือนะคะ เดี๋ยวผมพังนะจ๊ะ ให้คุณกลัดทะแยงสวนลงค่ะ ก็พยายามเก็บ
เก็บเนาะ
ค่ะ เก็บให้มันเรียบเข้าไป อาจจะไปเก็บเป็นก้นหอยนะคะ คือการ
ใช่
ม้วนก็ได้นะคะ
ค่ะ ไปตามแนวของเส้นผมนั่นเองนะคะจะได้ดูไม่ขัดตาค่ะ
ใช่ ใช่ ปลายผมนี้นะคะ ถ้าคุณใช้กิ๊บดำเนี่ย มันจะเห็นกิ๊บดำมันจะไม่สวย ให้คุณใช้กิ๊บตุ่มนี่ค่ะ อ่ะ โทษค่ะ ให้คุณใช้กิ๊บฝอย กิ๊บฝอยนี้นะคะ ก่อนจะปัก คุณต้องหักปลายก่อนให้เป็นตะขอแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดลงไป มันก็จะซ่อนกิ๊บ ให้มองไม่เห็นกิ๊บเลย
อืมแล้วผมก็จะอยู่ตัวด้วยนะคะ
เห็นไหมคะ ใช่ค่ะ กิ๊บฝอยนี้คือจะเบานะคะ จะเบาแล้วก็จะเป็นการซ่อนกิ๊บ มองไม่เห็นกิ๊บเลย
อ่าเพื่อเป็นการเก็บผมนะคะถ้าเราใช้กิ๊บดำเนี่ยผมมันจะยุบอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์
โอเค ใช่ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยสมบูรณ์แบบ perfect แล้วนะคะ รับปริญญาเจ้าสาวนะคะ
แอร์โฮสเต
แอร์โฮสเตสนะคะ
สอ่า
แต่งหน้าไปสมัครงานนะคะทำทรงนี้ได้เลยค่ะ ออกมาดูแล้วเรียบร้อย
อืม ค่ะ
ใครว่าสวย ใครว่าสวยบ้างคะ ใครว่าสวยกดห้าค่ะ ให้คะแนนเต็มห้าเลยนะคะ
ห้าเลยนะคะต้องห้านะคะ
ใครว่าสวยกดห้าขอห้ารัวๆนะคะ
Wow.